หลังจากสอบกลางภาคแล้ว ผมมีเวลาว่างเล็กน้อยก่อนที่ต้องเริ่มทำโปรเจกต์กับทางมหาลัย และด้วยเหตุนี้ ผมจึงได้นั่งหาอนิเมะดู หาอนิเมะ ดู หาอนิเมะ ดู จนกระทั่งผมได้พบกับอนิเมะเรื่องหนึ่ง ทั้งๆที่มันก็เป็นเพียงอนิเมะแนวต่างโลกที่มีอยู่เกลื่อนกลาดณตอนนี้ แต่ทำไมหน้าปกมันช่างดึงดูดเหลือเกิน โซกะ เพราะเธอสินะ เกิดชาตินี้พี่ต้องเทพอ่า อี พี สิบสอง จบไปแล้วนะ ก็ คิดว่าในช่วงเช้าหลายๆเพจคงจะโพสต์อ่าอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับซิลฟี่กับดูเดียสเนาะก็แน่นอนแหละ ซิลฟี่ที่แบบว่าคีอาร์คีแอร์ต่างๆ ปิด ตัวเองกับดูเดียสว่ากูคือฟิตส์นะ แล้วก็แฝงตัวอยู่ใน โรงเรียนสอนเวทมนต์เนาะ ก็ได้แบบ สารภาพกับดูเดียสแล้วว่าอ่ากูคือซิลฟี่นะ แล้วก็บอกเลยว่าฉันชอบนายมาตลอดเนาะ ก็คิดว่าหลายๆหลายๆเพจหลายๆคนที่เกี่ยวกับวงการอนิเมะก็คงจะโพสต์ในช่วงเช้าเนาะ แต่ว่า อันนี้ เป็นความคิดของผมเนาะ คือผมอะอย่างที่เคยพูดมาในคลิปแฝดห้าคลิปที่แล้วเนาะ ว่าผมค่อนข้างจะอคติกับตัวละครที่มีคำว่าสมัยเด็กอยู่ในความสัมพันธ์เนาะ คือไม่ใช่ว่ากูเกลียดนะ คือแค่รู้สึกว่ามึงอีกแล้ว สมัยเด็กอีกแล้วแบบมันทำให้ตัวละครเสน่ห์มันดูเหมือนมันเหมือนตัวละครเสน่ห์ไม่มากพอเนาะ ซึ่งไอ้คำว่าสมัยเด็กเนี่ยมันใช้กับอ่าเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพไม่ค่อยได้ <laughs> คือเพราะตัวละครไอ้ ทั้งก็หลายก็ตามนะตัวละครหญิงภรรยาสามคนในอนาคตของรูเดียสเนี่ย ผมเชื่อใครหลายคนที่ดูเกิดชาตินี้ต้องเทพมาน่าจะรู้แล้วว่าใครเนี่ยมันดูง่ายมากนะ ซิลฟี่ล็อกซี่เอลิสเนี่ยสามคนเนี่ย มันมันเขาเรียกมันมีบทเป็นของตัวเองต่างๆเนาะคือถึงแม้ว่าจะมีความสัมพันธ์กับสมัยเด็กของรูดี้อะแต่ว่ามันมันก็โอเคมันโอเคดีใช่ไหมมันมีคำว่าสมัยเด็กผมค่อนข้างจะอคติแต่ว่าในพอถึงเวลาถึงบทของมันมันทำออกมาดีอะไรต่างๆออกมาดีแล้วมันแบบรู้สึกว่าเออมันโอเคนะเข้าใจไหมแล้วไม่ทอดทิ้งใครไงคือรูดี้มันเอาทั้งสามคนเลยอะไรอย่างงี้แต่ว่าผมเสียดายตัวละครตัวละครเด็กเว้ย คือไอตัวละครเนี่ยเป็นตัวละครที่ไม่ไม่มีความสัมพันธ์ในสมัยเด็กกับรูดี้เลยเป็นตัวละครที่แบบผมเสียดายมากๆผมรู้สึกผมชอบตัวละครตัวเนี้ยมากกว่าผู้หญิงสามคนที่เป็นภรรยาของรูดี้อีก นะคือผมเสียดายมากๆเลยตอนที่รูดี้แม่งกับกับตัวละครตัวเนี้ยยังแยกทางกันนะคือไม่ใช่แยกทางว่าเขาคบกันนะคือหมายถึงว่าคือเขายังไม่ได้คบกันด้วยซ้ำแต่เขาแบบต้องแยกออกจากกันอะผมแบบเฮ้ยกูเสียดายมากอะคือมันเป็นตัวละครความสัมพันธ์กับรูดี้ที่แบบว่า มึงไม่ได้แบบผูกพันตั้งแต่สมัยเด็กอะ มันแบบ มันเป็นตัวละครที่แบบผ่านพบแบบผ่านพบกันแบบเหมือนคนปกติมาเจอกันแล้วก็ตกหลุมรักแล้วก็สานความสัมพันธ์กันเนี่ยมันเป็นตัวละครมันเป็นตัวละครความสัมพันธ์แบบเรียบง่ายอ่ะผมชอบนะเว้ยอะไรเงี้ยแต่แบบเสียดายอ่ะนะถ้าเกิดผมพูดมาขนาดนี้นะใครก็ต้องรู้แหละว่ามันคือตัวละครอะไร ตัวละครนั้นมีชื่อว่าซาร่าเป็นนักผจญภัยที่เปิดมาในช่วง ครึ่งแรกไม่ใช่ครึ่งแรกเรียกว่า อี พี แรกของอ่า คือชาตินี้ที่ต้องเทพซีซั่นสองเนี่ยก็คือ มีบทบาทพอสมควรเลยนะโผล่มาตอนแรกเลย แล้วก็น่าจะหมดบทบาทประมาณตอนที่สี่ตอนที่ห้าถ้าจะไม่ผิดเนาะ ซึ่ง อย่างที่กล่าวไปผมเสียดายตัวละครซาร่ามากอย่างที่บอกไปคือมันเป็นตัวละครที่ความสัมพันธ์มันเรียบง่ายกับรูดี้คือมันไม่ใช่แบบกูกูแบบเปิดสมัยเด็กมึงมึงเป็นกูเป็นอาจารย์ตอนสมัยเด็กมึงกูเคยแบบกูเป็นเจ้านายของตอนสมัยเด็กของมึงอะไรเงี้ยมันไม่มีไงมันเป็นเพียงแค่นักผจญภัย ที่มาเจอกัน เพราะว่า ทำงานแล้วต้องมาเจอกันแต่ว่า สุดท้ายแล้วเอ่อเกิดความอะไรเกิดความรักอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วแบบผมรู้สึกว่ามันมันเรียบง่ายดีผมเป็นคนนึงที่อย่างที่เคยทำคลิปแล้วพูดไปในในคลิปแฝดห้าคลิปที่แล้วนะใครยังไม่ดูกลับไปดูนะคลิป ว่าด้วยเรื่องของอิซึกิและก้าวไกลเนาะ ในผมพูดไปในคลิปนั้นผมบอกว่าการที่ตัวละครตัวไหนมีคำว่า สมัยเด็กอยู่ในความสัมพันธ์เนี่ยผมค่อนข้างจะ มีอคติแบบค่อนข้างจะแอนตี้เพราะ ตัวละครที่มันมีคำว่าสมัยเด็กอ่ะมันเหมือนกับว่ากูแม่งแบบเสน่ห์กูไม่เยอะแต่แต่กูจะทำยังไงให้มันเด่นกับตัวละครอื่นๆวะก็แบบ ทำไงดีวะอย่างนี้ เอางี้แล้วกันเอาเขาว่าสมัยเด็กแล้วกันนะกูเป็นสมัยเด็กมึงอ่ะอย่างเงี้ยก็ออกมาสู้อะไรเงี้ยแต่ก็ต้องพูดตรงๆว่าในเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพอะคำว่าสมัยเด็กมันค่อนข้างจะใช้กับตัวละครแบบสามตัวละครที่มันจะเป็นภรรยาของรูดิสไม่ได้นะไอ้ซิลฟี่ล็อกซี่แล้วก็เอลิสเนี่ยมันใช้ไม่ได้นะเพราะว่าสามตัวละครพวกนี้ถึงแม้มันจะมีคำว่าสมัยเด็กแต่ว่าสุดท้ายแล้วในบทของตัวละครเหล่านี้มันก็ทำออกมาดีจริงนะบทของซิลฟี่ ถึงแม้ว่าจะสมัยก่อนจะเป็นเพื่อนกันก่อนเอ่อรูเดียสจะเคยคิดว่ารูดี้เอ้ยคิดว่าล็อกซี่ ไม่ใช่ล็อกซี่สิซิลฟี่เออ เป็น ซี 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 อี อี เหมือนกันเนี่ย ว่าซิลฟี่ เป็นผู้ชายนะตอนสมัยเด็กเนาะแล้วก็ มารู้ว่าเป็นผู้หญิงแล้วก็คุยพูดคุยกันรูดี้ก็รู้สึกเออชอบ สมมติเรื่องของล็อกซี่อ่าอาจารย์สมัยเด็กต่างๆก็ผมยังไม่ได้อ่านมังงะสักเท่าไหร่นะรู้แต่รู้ว่าเป็นภรรยาอ่าก็เกิดความรักให้อะไรต่างๆกันอย่างนี้แล้วก็เอลิสเนาะก็ตามในอนิเมะเนาะ ซึ่งมันบทที่บอกไปคือบทมันทำออกมาดีใน บทของแต่ละตัวละครซิลฟี่ล็อกซี่เอลิสมันทำให้คำว่าสมัยเด็กที่ผมค่อนข้างจะอคติมันก็แทบไม่มีไม่มีผลนะแต่ว่าก็ยังเสียดายซาร่าดีคือยังรอให้ขอแค่รูดี้คบกับซาร่าได้ไหมแล้วก็เลิกกันหรือไม่ต้องคบก็ได้มึงกลับไปเคลียร์กันดีกว่าได้ไหมคือใครเห็นในอนิเมะจะเห็นใช่ไหมว่าแบบว่า รูดี้กับอ่า ซาร่าเนี่ยคือ แบบแยกจากกันโดยที่แบบว่าไม่ได้เคลียร์ด้วยซ้ำอ่ะแล้วไอ้รูดี้มันก็เสือกไปปากหมาแม่งคือ ซาร่าแม่งอุตส่าห์รวบรวมความกล้าแล้วก็แบบว่าแม่งแบบ พาขึ้นเตียงอ่ะเฮียคือแบบสุดๆอ่ะคือ คือถ้าที่เราดูแนว love com อะไรต่างๆมาจะเห็นว่า ตัวละครหญิงตัวละครชายจะคบกันอะไรต่างๆเนี่ยแม่งต้องแบบโอ้กูต้องไปเดทกันก่อนกูต้องนั่นนี่นั่นนั่นกว่าแม่งจะกลายเป็นแฟนกันแล้วกว่าแม่งจะลากขึ้นเตียงอะไรเงี้ยแต่คือไม่ซาร่าแม่งแบบ ไม่ไหวแล้วว่ะกูแม่งแบบ รวบรวมความกล้ากูลากมึงขึ้นเตียงเลยอะไรเงี้ยแล้วแบบเชี่ยแต่ที่รูดี้แม่งเสือกติดติดโรคอ่ะเขาไม่ใช่ติดไม่ใช่ไม่ใช่โรคร้ายเลยถือติดโรคมาจากเอลิสก็คือแบบกูไม่ขับไม่แข็ง <laughs> แล้วแบบเฮียแล้วมึงแค่แค่นั้นก็เจ็บแล้วป่ะแค่ไม่เจ็บไอ้เหี้ยซาร่าไม่กูซาร่าขึ้นเตียงอ่ะแล้วไอ้รูดี้เสือกขำไม่แข็งไงเหี้ยแล้วแบบแยกกันอ่ะ ซาร่าคือมันแบบดูโกรธรูดี้แต่คิดว่าซาร่าคงแค่แบบว่า เชี่ยเฮ้ยความสุขคือมันไม่เข้าใจไหม เราแม่งรวบรวมความกล้าแต่แบบสุดท้ายแล้วแม่งก็คนที่เราแต่แต่มันมันไม่สามารถไปต่อได้แล้วมันมันมันเขาเรียกว่ามัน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 ไม่รู้จะพูดยังไงต่อมันมันเป็นความแบบ มันมันมันพูดไม่ถูกอะไรเออมันเป็นคำพูดไม่ถูกอ่ะมันจะแบบ มันจะสับสนเนี่ยเข้าใจไหมคือเราแบบรวบรวมความกล้าไปแล้วอ่ะและไอ้ความกล้าที่เรารวบรวมมามันจบด้วยเพราะเหตุผลแค่เนี้ย มันทำให้มันรู้สึกเฟลต่างๆเนี่ยแล้วมันมาจบด้วยการที่ไอ้รูดี้ไม่เสือกปากหมาเพราะไปแดกเหล้า ที่มันไปเอ่อซ่อง เออแล้วก็ แดกเหล้าเสร็จปุ๊บแม่งเสือกพูดปากหมาแม่งไอ้เหี้ยซาร่าได้ยิน จบเลยกูแบบ ไอ้เหี้ย แบบโอ้ my god แล้วไอ้รูดี้แม่งก็เสือกแบบโอ้ชิบหายแล้วกูทำซาร่าเสียใจทำไงดีกูแม่งคิดในใจรูดี้กูขอร้องละถึงแม้ตัวละครมึงแม่งจะได้รำคาญอะไรต่างๆแต่กูกูเห็นมึงหลายรอบมึง เออกูเข้าใจว่ามึงเคยเป็นฮิคิโมริเป็นแบบว่าเป็น NEET มาก่อนแต่แบบว่าขออย่างน้อยมึงมีความ make sense ในจิตใจมึงขอแบบว่ากลับไปเคลียร์สักหน่อยก็พอมึงไม่ต้องคบหรอกขอกลับไปเคลียร์ให้มันจบสวยๆหน่อยบทของซาร่าเนี่ยเป็นตัวละครประกอบที่โผล่มาแป๊บเดียวแต่กูขอร้องกูชอบตัวละครอย่างนี้ ได้โปรดปรากฏว่าไม่ครับดูดีทำไงเดินทางกูแบบ สาดจึงทำให้การดูอนิเมะไอ้เกิดชาตินี้ต้องเทพของผมอะช่วงหลังๆมาแม่งกูเห็นแต่ว่าเฮียมึงกับกูสงสารซาร่ามากๆกู เฮ้ยแบบโคตรโล่งอย่างเงี้ยแม่งแบบทำให้ผมช่วงเนี้ยเป็นคนที่สงสารตัวละครอย่างเงี้ยตัวละครที่รวบรวมความกล้ามาแต่สุดท้ายแล้วคือบทมึงก็สู้ไม่ไหวอยู่ดีอะคือแบบ ไอ้เหี้ยอย่างซาร่าอย่างเงี้ยรวบรวมความกล้าสู้ไม่ได้แบบ คือซาร่าคิดว่าคือไอ้รูดี้มันไม่ติดไม่ติดโรคหำแข็งจากจากไอ้เอลิสเนี่ย ก็คิดว่าก็ก็ก็ได้เมียเพิ่มอีกคนหนึ่งน่าจะเป็นเมียคนที่สี่อะไรเงี้ยเออ แต่แบบนะอืมก็ทำให้แบบ ก็ถ้าเสียดายกับซาร่าเนี่ยคือผมไม่แบบรู้สึกชอบอ่ะคือไม่ได้ว่าหน้าตาโดดเด่นนะครับนะคือก็คือเป็นปกติของเอลฟ์อะไรเงี้ย ถ้าเสียดายความสัมพันธ์เฉยๆผมรู้สึกว่า ความสัมพันธ์ที่มันเรียบง่ายอย่างเงี้ยมัน มันดูเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นสิ่งที่ดีเข้าใจไหมกับรูดี้ รูดี้ไปกับ อย่างงั้นอ่ะเออไม่จะพูดไงดีอ่ะมันเป็นสไตล์ตัวละครของรูดี้อะไรเงี้ยเนาะซึ่งความสัมพันธ์ผู้หญิงรูดี้ในชีวิตของมันมันก็จะเป็นแนวสมัยเด็ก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 อย่างเดียว แต่ อย่างซาร่าอย่างเงี้ยมันมันมันเหมือนเป็นการให้จากรูดี้ที่เมื่อก่อนเป็นคนอะไรเป็นฮิคิโมริแล้วเป็น NEET เงี้ยก็คือกูแม่งไม่กล้าสื่อสารกับคนอื่นอะไรต่างๆเงี้ย กระทั่งเจออย่างซาร่าอย่างเงี้ยเป็นตัวละครที่มันไม่ได้ผูกพันตั้งแต่สมัยเด็กเนาะการที่สมมติอย่างตัวละคร อย่างซิลฟี่เป็นเพื่อนคนแรกของรูดี้อ่ะมันอาจจะ มาเป็นเหมือนเป็นการกลบจุด เขาเรียกปมด้อยของรูดี้ที่ว่าเป็น NEET เป็นฮิคิโมริมาก่อน ใช่แต่ว่ามันก็คือสมัยเด็กไงเด็กๆมันไม่เท่าไหร่ เด็กๆเวลาพูดคุยกันมันไม่ได้มายอะไรกันมากไงมันไม่ได้คิดอะไรมากอย่างล็อกซี่เป็นอาจารย์มันก็คุยกับอาจารย์อยู่แล้วจริงไหมล่ะคือแม่งพ่อแม่รูดี้แม่งจ้างอาจารย์มาสอนเนี่ยต้องมีการพูดคุยกัน ส่วนเอลิส นอกจากเป็นเครือญาติแล้วมันยังมีความสัมพันธ์ที่ว่ารูดี้มันเป็นอ่าบอดี้การ์ดอะไรเงี้ยเรียกว่าเป็นติวเตอร์เป็นอาจารย์อะไรเงี้ย ซึ่งมันก็ต้องมีการพูดคุยกันอยู่แล้ว เห็นได้ว่าว่าการความสัมพันธ์ความสัมพันธ์ของสามตัวละครของรูดี้เนี่ยไม่อ่าซิลฟี่เนี่ยจะ ไม่ขนาดนั้นแต่ว่าสุดท้ายแล้ว ความสัมพันธ์ของทั้งสามคนเนี่ยมันมีอ่าเขาเรียกเหมือนเป็นเครื่องมือ อำนวยความสะดวกเงี้ยเออ ซิลฟี่เป็นความเรียกว่าเป็นวัยเด็กเรียกว่าเป็นเพื่อนคนแรกต่างๆและด้วยความที่รูดี้เป็นเด็กไม่เรียกว่ารูดี้ไม่เป็นเด็กหรอกเพราะเอาตรงถ้าเกิดนับอายุของไอ้ ร่างเก่าของไอ้รูดี้อ่ะเออร่างสมัยที่เป็น NEET เป็นฮิคิโมริอ่ะเออก็อายุก็ ยี่สิบกว่าสามสิบงี้มั้งประมาณที่ถ้าเกิดดูจากในเรื่องมาเนาะ บวกกับ อ่า ปีที่รูดี้ที่เป็นอยู่ในร่างรูดี้อีกประมาณสักห้าหกปีอย่างเงี้ยเออ ก็ ยี่สิบกว่าสามสิบเงี้ย แต่ว่าซิลฟี่เป็นเด็กไงซิลฟี่ก็คงไม่ได้คิดอะไรมากก็การปฏิฆาการ พูดคุยกันมันก็ไม่ได้ลำบาก ล็อกซี่ก็ที่บอกไปเป็นอาจารย์เป็นศิษย์ เอลิสเป็นนายจ้างกับลูกจ้างประมาณนี้ มันต้องมันมีความสะดวกในการพูดคุยแต่กับการซาร่าแม่งเป็นตัวละครที่แบบว่ามึงเป็นใครวะ เป็นซัมเป็น someone อะแต่แม่ง มันถึงขนาดเนี้ยความสัมพันธ์แม่งมาถึงขนาดเนี้ยคือแม่งแบบ เชี่ยมันคือตัวละครที่แบบว่าถ้าเกิดแบบมึงแม่งแบบความสัมพันธ์มึงไปกันต่ออะมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ เรียบง่ายและคิดว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆกับทางลูดี้ เข้าใจไหมแต่ว่าเนี่ยก็ก็ตามนั่นแหละเนาะก็ก็หมดนางก็มาหมดน้องก็หมดแล้วอะไรเงี้ยก็ก็เสียดายก็เขาคงทำอะไรนอกจากพูดคำว่าเสียดายอย่างเดียวนะเพราะว่า เอ่อ บทบาทอะไรเงี้ยก็คิดว่าคงไม่น่าจะกลับมาหารูดี้ง่ายๆส่วนมากเลยอนาคตมันก็คงจะเป็นสเกลที่มันใหญ่กว่านี้ แล้วก็จากตาจากการที่อ่านหรือว่าดูจากหลายๆช่องพูดมาเนี่ยเหมือนรูดี้ก็จะมีภรรยาอยู่แค่สามคนนั่นคือซิลฟี่ล็อกซี่แล้วก็เอริสนะ ก็คิดว่า ก็ ก็ก็พูดไปได้จริงๆนู่นพูดอย่างอื่นไม่ได้แล้วคงพูดได้แค่ว่าเสียดายนะประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้ก็ใครมีความเห็นอย่างไรหรือว่ามีความเห็นที่แตกต่างกับผมหรืออยากจะแย้งอะไรผมก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนะผมก็สำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ